นี่ครับสวน ฮก ฮกขนาด มีแต่ป่าหญ้าพันธุ์นะ ไปดูครับว่าจะได้อะไรบ้างครับมื้อนี้ นี่ครับ สิ่งหนึ่งที่จะต้องเก็บครับ คือหมากลิ้นไหม้ครับ หมากลิ้นฟ้า หมากลิ้นไหม้ หมากเพกา อันนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ด้วยครับพี่น้อง ขมน้อย รสชาติเพิ่นสิขมน้อยนี่ครับ แซ่บ ขมน้อยแล้วก็มีความกรอบครับ สายพันธุ์นี้ผมซื้อมา ซื้อมาฝาก ซื้อมาต้นละ 5 บาท และต้นละจักบาทนี่ครับ มาปลูก แล้วอยู่สองสามต้นนะครับ นี่ เดี๋ยวเก็บหมากมาให้เบิ่งครับ นี่ครับหมากลิ้นฟ้า หมากลิ้นฟ้าผมเก็บลงมาแล้ว อันนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ครับ อันนี้ผมปลูกได้ประมาณสัก 4 ปี 5 ปีแล้ว เพิ่นสิมีความกรอบไหมครับเนาะ จะมีความกรอบ นี่ครับ จะกรอบแล้วสิบ่ขมหลาย ลูกเพิ่นสิออกม่วงครับ อร่อยครับ จะเป็นสายพันธุ์ที่อร่อยมากนะครับ หมากหยังครับ หมากลิ้นไหม้ หมากเพกา กรอบ ขมน้อย กรอบนุ่มนะครับ คักขนาด เฮาไปกินกับลาบกับแจ่วเข้ากันครับ เอาไปย่างไฟแล้วก็ก้อยแซ่บครับเนี่ย ขอลา นี่ครับพี่น้อง คือสิ่งที่ผมต้องการ ผมมาไถนาครับ หลังจากที่ไถนาเสร็จแล้วก็เลย เห็นว่ากล้วยมันสุกคาเครือครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ เริ่มออกเหลืองแล้วครับ กล้วยสุกคาเครือแล้วก็เลยสิมาตัดไปบ่มครับ ไว้จะกินครับ ไว้ นี่ครับ กล้วยอยู่สวนจักหวีเนาะ ปกตินี่ 5-6 หวีถือว่าโอเคนะครับ กล้วย อันนี้มันกี่หวี ผมนับดูก่อน หนึ่งหวี สองหวี เป็นพี่เลี้ยง หลังจากที่เราตัดเขี้ยไปแล้ว เราก็ต้องตัดต้นนะครับ ตัดต้นออก เรียบร้อยครับ นี่ก็อีกเขี้ยหนึ่งครับพี่น้อง พี่น้องเห็นปะครับ อันนี้กล้วยอะไร พี่น้องว่ากล้วยหยัง เอา อันนี้คือกล้วยตีบครับ กล้วยตีบเป็นกล้วยโบราณครับ สมัยตะกี้ ผู้เฒ่าเพิ่นสิ คุณแม่เนาะ คุณแม่เพิ่นสิยำข้าวนี่แหละ แล้วก็หมกไฟป้อนข้าวลูกครับพี่น้อง นี่ เอิ้นว่ากล้วยตีบ ภาษากลางเอิ้นอิหยังวะ ไม่รู้ครับ แต่ว่ากล้วยมันจะมีความหอมแล้วก็อร่อยมากครับ นี่ กินแซ่บครับ กล้วยตีบนี่ นะครับ ตัดกล้วยตีบครับพี่น้อง กล้วยเขี้ยนี่ สงสัยเพิ่นสิรับน้ำหนักหลายนะครับ เขี้ยสิหักลงมา หนึ่ง นี่ครับ จักหวีเนาะ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ อีกเครือหนึ่งครับ อีกหนึ่งเครือนะครับ อันนี้สุกคาเคียครับ น่าจะเป็นพวกค้างคาวพวกนกกินเรียบร้อยแล้วครับ ผมฟันลงมาละ ตัดขนขึ้นไปขึ้นรถกันครับ นี่ครับ เบื้องต้นได้สามเครือ เครือละ 6 หวี 7 หวีครับ ถือว่าสมบูรณ์ครับ ถือว่าเป็นเครือกล้วยที่สมบูรณ์อยู่ เดี๋ยวขนขึ้นไปขึ้นรถกันครับ มาสรุปผลงานกันครับ ได้กล้วยอีออง กล้วยขุนอองนี่หนึ่งเครือ กล้วยตีบสองเครือ นี่กล้วยโบราณ เนี่ยความต่างนะครับ ระหว่างกล้วยตีบกับอีออง กับกล้วยน้ำว้า กล้วยตีบ ลูกเขาจะมีเหลี่ยมครับ สิมีเหลี่ยม ฮะ เปลือกน่าจะหนากว่านะครับ นี่ เปียกน่าจะมีความหนากว่า สีเขียว สีเขียวเข้มนะ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้เป็นน้ำว้านะครับ น้ำว้าเพิ่นสิผิวเรียบเนียน สีเหลืองอ่อน สีเขียวอ่อน เปลือกจะบางกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิม นี่ครับกล้วย อันนี้กล้วยตีบ กล้วยตีบ จักชื่อภาษาไทยว่าจั่งใดบ่จัก กล้วยตีบนี่แหละ อันนี้กล้วยอีออง กล้วยน้ำว้านี่ครับ น้ำว้าก็ อันนี้เป็นน้ำว้าพันธุ์ดีอยู่นะ ผมสั่งมานะ ที่เขานิยมนิยมกันแหละ ผมก็จำมาได้หลายปีแล้ว แต่ว่ามันลูกเล็กเพราะอะไร มันลูกเล็กเพราะอะไร หนึ่งละมันเป็นคูสระ ผมปลูกหลังคูสระนะ ปลูกหลังสระ หลังสระมันเป็นพื้นที่ว่างเนาะ ก็ปลูก มันเป็นกล้วยธรรมชาติ เราไม่ได้รดน้ำ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ ส่วนอันนี้ก็กล้วยตีบนะ อันนี้ก็ธรรมชาติ ผมจะลองแกะครับ นี่เปียกหนาครับ นี่ หอม ขั้นตอนแรกเลยเขาจะมีกลิ่นหอม เขาจะมีกลิ่นหอมเฉพาะของเขาครับ สำหรับท่านที่ไม่รู้เด้ อันท่านที่ฮู้แล้วก็แล้วไปเด้อครับ อันนี้นะ กล้วยตีบนี่คือ เนื้อเพิ่นสิบ่ค่อย เนื้อจะไม่ค่อยแน่นนะฮะ จะไม่ค่อยแน่น เพราะว่าเขาไม่นิยมไปแปรรูป แต่ว่าถ้าได้กินนะคือมันอร่อยนะ อันนี้คือน้ำว้า กล้วยน้ำว้าเพิ่นสิให้เนื้อหลาย เพิ่นจะให้เนื้อเยอะนะ เปลือกก็จะบางกว่า คือเอามาแปรรูปนะ ต่อยอดธุรกิจได้นะครับ ความหอม กล้วยตีบสิหอมกว่านะ ผมกินกล้วยตีบก่อน หวานนำมาก หวานนำนะ ตัวนี้จะหวานน้อย เนื้อแน่น ส่วนกล้วยตีบนี่ เพิ่นสิเนื้อมีความนุ่ม มีความหอมเฉพาะ อร่อยครับ โดนกินเทื่อนึง กล้วยตีบนี่เป็นกล้วยโบราณ เป็นกล้วยที่คุณแม่สมัยตะกี้เนี่ย คุณแม่สมัยตะกี้นี่สิยำ จะเคี้ยว เคี้ยว เคี้ยว เคี้ยวแล้วครับ คาย แล้วก็ไปใส่ห่อหมก ใส่ใบตองห่อหมก แล้วก็ไปปิ้งไฟ กินแทนซีรีแลกนะครับพี่น้อง กินแทนซีรีแลกนะครับ เลี้ยงลูกโตจนได้เป็นเจ้าเป็นครูเป็นนายนะครับ กล้วยตีบนี่แหละครับพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ